วันนี้อยู่กับเจ้ายักษ์เขียว แหมลงสุดบูมเลย น้ำแตกครับ แหม เสียวเลยเสียวเลยตรงนี้ น้ำแตกไม่พอเสียวอีกต่างหาก เสียวตกสระ <laughs> เอาสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้วันนี้อยู่ที่ ศรีสะเกษศรีสะเกษ ขุขันธ์ มาชมทีมงานนี้หน่อยครับเอกสะเทือนทุ่ง โอ้ยืนสองคันเลย งานเมาครับ ใจกระนุยมิหนูเกือบตกสระ อุ้ยนิดเดียวเองไหมแม่ถ้าตกนี่ตายเลยเนี่ย อือโอ้ยเสียวเสียว สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ เออ โอ้ก็ตั้งแคมป์อยู่นี่เลยนี่ตรงนี้เลยนี่ ดูนี่ อ้าว โอ้ ตรงนี้นี่บ้านอะไรนะ ขับมาเมื่อกี้บ้านแดง บ้านแดงครับ อยู่ใกล้ๆบ้านดำครับ <laughs> เฮ้ยหยอกหยอก อยู่ใกล้ๆบ้านแควบ้านแคว มา ซุปเปอร์เอ็ก จัดหนักจัดเต็ม เอาเสมอจงอางเลยลูกแม่ เออ เอาให้แหนบหักไปเลยอุ้ยหยอกหยอก <laughs> โอ้โหเจองานแบกแบบนี้ทั้งปีก็ไม่ไหวนะ ไป น่าจะยืนคู่กันเนาะ โอ้แถวนี้ก็ทำนาปรังด้วยเนี่ยดู นี่ครับ ข้างๆแสดงว่าแถวนี้นี่น้ำเยอะแล้วเนี่ย เอา มุมไหนดีแล้วเนี่ย เอามุมนี้ก่อนแล้วกันนะ เออ โอ้มาแล้ว วิ่งเข้าเอ่อขุขันธ์เลยนะครับ วิ่งเข้าอำเภอขุขันธ์เลย เอ็กซ์ เอ็ม ด้วยนี่กันนี้ สระลูกนี้ผมว่าน่าจะซื้อนะเพราะว่า slope ไม่แรงเท่าไหร่ครับประมาณนี้นะครับ น่าจะซื้อครับแถวนี้ ดูจากการ slope แล้ว เอาลงมา ลูกแบะ แซะกระบะอยู่หรือเปล่า อืม จัดหนักให้ เอฟ ซี ผมดูหน่อยลูกแป๊ะ <laughs> งานเที่ยว ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ครับมันต้องงานเหมาเออสายแบก มันต้องงานแบกแบก คนชอบดู งานเที่ยวมันธรรมดาไปอู้มากันแล้วนะ แต่ในบ่อนี้น่าจะ เอฟ ซี ผมก็น่าจะเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งโน้นกัน ดูคันนี้ก่อนนะครับ อ่า ดูฝั่งนี้ก่อนมา โอ้ฝั่งโน้นชันๆเลยนั่น มาแล้วก็จัดไปสักสองคลิปแล้วกันนะครับคันนี้คลิปหนึ่งแล้วก็อีกคลิปก็คันโน้น ไม่รู้เวลาจะพอหรือเปล่าครับเขาเลิกงานห้าโมง โอ้ล้วงสุดเลย เอกสะเทือนทุ่ง คันนี้เอกสะเทือนทุ่งครับ คันโน้นน่าจะเป็นเสียหนุ่มครับคันโน้น โอ้รถเริ่มมาแล้ว นานๆครับได้มาโซนนี้นะครับ โซนศรีสะเกษ รถเยอะจริงครับโซนศรีสะเกษนะครับรถเยอะมาก ขับมานี่โอ้โห เจอหลายทีมงานมากแต่ไม่ได้แวะครับ มานี่หน่อยมานี่หน่อยไหม เออ เออยืนตรงนี้แหละโอ้ใส่เสื้อเอวลั่นทุ่งอีก เอฟ ซี เขาบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ เอฟ ซี เอวลั่นทุ่งวะ โอ้ อันนี้รถใครนี่
รถเอกนั่นเอกเซเอกเหมือนกันครับ
อันนี้นะ
ครับรถเซเอก
ไม่รถดำนะ
ครับรถดำ
โอ้แกมีกี่คันเนี่ย
สองคันครับ
อ๋อสองคัน โอ้ดูรถมาเยอะแยะเลยอ่ะโอ้โหมาทีมาพร้อมกันเลยเหรอ
คันนี้ลั่นเลย
ไหน
นี่
คันไหน
ใส่กันอยู่ครับ
นี่นะ คันร็อกนี่นะ
ครับ
อ๋อ
แรงนะพี่คันนี้
แรง
ครับ
โอ้ อันนี้วิ่งเข้าไปขุขันธ์เหรอ
ครับผม
กี่กิโล
ไปนิคมหนึ่งครับ
กี่กิโล ถึงห้ากิโลไหม
ประมาณประมาณห้าหกโลครับ
ห้าหกโล อืม อันนี้เอาแค่นี้เหรอ เนี่ยเอาลึกแค่นี้เหรอ
น่าจะแค่นี้แหละครับ
อืม เอกสะเทือนทุ่ง เพราะว่าต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วสะเทือนสะ
ครับ
<laughs> ไป ไม่ลั่นแล้วทางแข่งโป๊กเนาะอืม หมอ มีอันนี้รถห้างไงใช่ไหม
รถห้างครับ
อืม อันนี้ไปเทที่เดียวกันหมดเลยเหรอ
ครับที่เดียวกันเลยครับ
โอ้เป็นงานเหมาอ่ะ
ครับ
ราคาดีไหมโซนนี้
ดีอยู่ครับ
ดีเหรอโอ้ โอ้ดีนี่นี่ติดกระบะดีเหลือเกินนะเนี่ย
ครับ
โอ้ฝั่งนู้นลั่นๆแต่ว่าค่อยไปชมคลิปหน้าแล้วกันนะ เออ ไปชมของเซเอก่อนฝั่งนู้นเซหนุ่มใช่ไหม
ครับผมเสร็จ
อืม งานใหญ่มันต้องรถใหญ่แบบนี้แหละมันถึงจะทัน โอ้รถไฟ รถไข่
บูรัดดาพี่
ฮะ
บูรัดดาครับ
นั่นน่ะ
ครับ
รุ่นไหนนั่น
เป็นปั๊มสายครับ
ปั๊มสายเหรอ
สองสิบ
เมกาวะ
ครับ
โอ้หล่อได้ป่ะคันนั้น เพิ่งเอามาเหรอนั่น
ประมาณนานแล้วครับ
มานานแล้วเหรอ โอ้ยังหล่อไหม รถไฟนอกราง แหมที่เทน่าจะมันน่าดูนะ
ครับ
มันไหม
ไม่แน่ใจว่าขึ้นชั้นสองเลย
อืม โอ้ ใส่ตั้งหลายตักแล้วยังไม่เต็มสักทีครับคันนี้แม่ กระบะยาวหรือเปล่า
ยาวใหญ่
เนาะ เซแกมีรถกี่คัน
รถร่วมหมดครับ
ไม่รถแมคโคร
มีคันเดียว
มีคันเนี้ย อืม ไป เลยเลยเลย มาครับคันต่อไปครับ
ยางเก้าอันเดียว
โอ้ โอ้ยนี่มัน
ครับ
ช่วงล่างกระเทยดิ โรบคอปอ่ะนี่
ครับ
พอใส่ยางแบบนี้ไปมันดูรถแปลกๆดีนะ
ใช่ครับ
เออไปดูอ่ะ
ร้อยสิบห้า
อ้าว ทางโน้นเป็นไงทางโน้นเอ้ยโอ้โหกี่ต้มไหม อืมเดี๋ยวค่อยไปดูครับ เหยียบขี้ตมดูอะ พอใส่ล้อชุดนี้ไปมันทรงมันไม่ค่อยได้ โอ้ยนั่นร้อยสิบห้าแล้วนะ
ครับร้อยสิบห้า
โอ้ยังโหดไป โอ้ นี่ขนาดรถตักสองคันยังรอคิวเอาดูด้วย อู้ทำงานเยอะนี่น่ามาวิ่งเนาะ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมนี่
เงินดีด้วยครับพี่
ใช่ไหม
ครับ
อู้
ค่าเที่ยวก็ได้แพงนะครับ
เหรอ โอ้ยเดี๋ยวต้องคุยกับเสี่ยเอกซะหน่อยละ ถ้างานเยอะนี่ขอมาแจมสักหน่อยไหม อืม แกน่าจะรับแล้วเนี่ย อ่า บีโกยตรงนี้ใส่อีก <laughs> เออ คนขับแมคโครชื่ออะไรเนี่ย
บีครับ
บี
ครับ
จานบี ควบคุม control โดยจานบี <laughs> ควบคุม control เออ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยพี่
โอ้วัยรุ่นนะ ไปอู้ยัง ไม่ใช่วัยรุ่นทำทรงใช่ไหม
ครับทำงานแล้ว
โอ้วันนี้วัยรุ่นทำงานเออไม่ใช่วัยรุ่นทำทรงนะครับ ไป โอ้ แจ๋วแจ๋วแบบนี้แหละเออแจ๋ว อืมใส่เยอะเท่าแกก็เหลือเยอะดิเออ แต่รถดำนี่จะบ่นครับโอ้ย ใส่คักใส่เน่ไม่เคยได้ใส่บ่ <laughs> เออ จัดหนักจัดเต็ม มาครับนี่รถหล่อๆเลยครับเนี่ย เดินไปได้ไหมทางเนี้ย
อะไรนะพี่
โอ้โห มันมีแต่น้ำเลยเหรอ
ขึ้นข้างบนนะพี่
มาลงมาลงมาโอ้ รอ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้างครับ จะได้เห็นรถรอรอ ฝั่งนู้นนี่ลั่นลั่นเลย แต่ว่าเราจะไม่แพนกล้องไปทางนู้นนะครับให้ฟังเสียงก่อน <laughs> จะได้ไปดูคลิปหน้า อ่าให้ดูนิดหน่อยนี่ตรงนี้ โอ้ กระเตื้อเฮบ เอ๊ะเขาเอาน้ำมาจากไหนทำนาปรังนี่
ดูดจากสระครับพี่
ฮะ
ดูดเอาในสระนี่แหละครับ
อ้าวเหรอ โอ้นึกว่ามี เขื่อนมีอะไรแถวนี้
นู่นครับพญานาคก็ดูดใส่
อืม ขุดสระทำนาปรังเนี่ยนะ โอ้แจ๋วเลยนะ ไม่ต้องพึ่งน้ำชลประทานเลย โอ้ จานบีนี่จัดหนักครับเจอกล้องนี่จัดหนักเลยครับ รถดำมีแต่โซนนี้เลยเหรอ
รถดำอะครับ
ครับ
ครับ แล้วทีนี้แถวบ้านนี้ครับ
อืม อ๋อ เออเอา ใส่เยอะเหลือเยอะครับ
รถไถก็แต่งด้วยนะพี่รถไถใส่ตู้แอร์
หน้างานนะ
ครับ
โอ้ ไม่รู้ไปถ่ายทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันจะห้าโมงแล้วเนี่ย นี่บาย เอาเดี๋ยวทีมงานเสียเอก เอก เอ่อสะเทือนทุ่งเดี๋ยวปิดท้ายคันนี้แล้วกันนะครับ รุ่นเดียวกันเลยบ่นี่ไอ้นั้นน่ะ Super เอ็กซ์ เอ็ม เหรอ
ครับรุ่นเดียวกัน
คันนั้นน่ะ รุ่นเดียวกันเลย อืม เออแปดอ้าวลูกพี่ ล้านหน่อยลูกพี่ล้านหน่อย เนิบเนิบครับ อ่ะก็สู้กันต่อไปครับ ทีมงานรถดำ ทีมงานสายจก ว้า เอ๊ะนี่รถใครวะ ฮะ รถใครนะคันเนี้ย
หนุ่มน้อย
ฮะ
รถทีมหนุ่มน้อยนี่แหละครับ
เนี่ย
ครับ
อืม วันหนึ่งนี้ได้ประมาณกี่เที่ยวเนี่ยวิ่งกันเต็มที่เนี่ย
สิบสี่สิบห้าเที่ยว
สิบสี่สิบห้า อืม นี่ครับเจาะร่องข้างๆไว้ครับ โอ้แถวนี้นี่ แสดงว่าน้ำซับนั่นนี่ ปิดท้ายกับเจ้าเมกาครับ
คันนี้สองหก
ฮะ
สองหก
เนี่ยนะ
มันกึ่งความเร็วกึ่งความสาย
อ้าว เครื่องอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่พี่เขาบอก
ยังไง กึ่งคอมเร็วกึ่งปั๊มสาย
มันจะออกลั่นๆด้วยจะหอมด้วย
นี่ อี เครื่องอะไรวะ คลานออกจากบ่อก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับนี่ <coughs> โอ้ยังครับ พี่รกก็รอเสียบแล้ว อีก ใส่เหมือนทีมงานวูดดี้อ่ะ <laughs> ทีมงานวูดดี้ จัดโคตรโหดอ่ะ เออ ไป เอา ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ทางแน่นแล้วไม่ค่อยลั่นแล้วครับ อ้าวยังไงลูกพี่ อ้าว รอดไม่รอดเอา อู้ทางนู้นหนืดๆเลยครับ อ้าวดับอีก เทอร์โบต้องเข้าแล้วอ้าวเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับ เอาคลิปนี้ ได้ชมช็อตเด็ดอยู่ ท้ายคลิป